ขอเจริญพร ศรัทธาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ทุกทุกท่าน วันนี้มาพบกับอาตมาภาพพระจงรักกิติสาโรเช่นเคย ในวันที่ สิบหก เดือนเมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด โน่นบริเวณ วันนี้จะพาเที่ยวชมนะ อันนี้ก็เป็นหอกองของวัด แล้วก็มีสองอัน นี่เป็นพระลานหิน ที่จะเดินไป เดี๋ยวพาเที่ยวชมพญานาค ตรงนั้นก็เป็นพระลานอีกพระลานหนึ่งนะ ตรงนี้ เอ่อเดี๋ยวถ้ามีปัจจัยก็จะทำสะพาน เป็นสะพานเหล็กนะ ต่อต่อกันไปนะ โขดหินตัวนี้ต่อใส่ตัวนั้น เออมันมีเยอะนะ ลงไปหน้าผานู่นแหละ แล้วก็พื้นที่มันก็เยอะ นะตอนมีปัจจัยนะเดี๋ยวค่อยทำ ตอนนี้ยังไม่มีก็พักไปก่อน ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่จะดีนัก คาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็น่าจะดีขึ้น นะค่อยเป็นค่อยไป ตอนนี้ก็เริ่มเข้าโหมดปกติ ทางบ้านเมืองนะ เศรษฐกิจก็น่าจะ เริ่มทยอยดีขึ้น น่าจะเป็นปี หกสิบแปด นั่นแหละ หกสิบแปด หกสิบเก้า ไปนู่นแหละ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ นี่เรามาชมพญานาคนะ ที่สร้างไว้ เป็นพระลานหินอีกแห่งหนึ่ง ตรงไปข้างหน้าก็เป็นพระลานหินเป็นโขดหินสวยงามนะ ด้านหน้าโน่นนะ เป็นหน้าพงหน้าผา ก็มีแต่โขดหินทั้งนั้นเลย ตรงนี้เป็นบ่อน้ำ ก็ มาขุดนะ ที่จริงมันก็เป็นบ่ออย่างนี้แทบเป็นจะเป็นร้อยๆอันนั่นแหละ แต่เราก็ไม่ได้ขุดนะ เพราะว่านี้มันใช้แมคโครขุดนะถึงเสร็จ แล้วก็ชาวบ้านมาขุดต่ออีกทีหนึ่ง แต่ตรงที่มีต้นไม้เกิดมักจะเป็นอย่างนี้แหละนี่ที่เป็นบ่อน้ำอย่างนี้ นี่เป็นบ่อหินบ่อน้ำนะ อันนี้ก็ลึกประมาณเกือบสามเมตรนะ สองเมตรเจ็ดสิบนะ ความลึกนะ น้ำก็ เยอะอยู่ ตอนนี้น้ำก็น่าจะท่วมหัวนั่นแหละ สองเมตรกว่านั่นแหละ นะ เพราะว่า รถน้ำเขามาลงให้ นะ ไม่ไม่เต็มนะ เอารถน้ำมาลง นี่ก็เป็นพญานาคที่ทางวัดสร้าง ช่างเขามาสร้างให้ อันนี้ก็เช่นเคยนะก็มีธรรมะธรรมโม มา อธิบายสาธยายเพื่อให้เราทั้งหลายได้ นำไปศึกษานำไปพิจารณาแล้วก็นำไป ลองทบทวนลองไปปฏิบัติลองดู เป็นรูปแบบเป็นแนวทางตามรูปแบบของอาตมาเองนะ ซึ่งก็อาจจะ ไม่เหมือนกับพระครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ต้องขอกราบขออภัย ด้านหน้านี้เป็นถนนขึ้นมาจากขึ้นมาวัดนะก็เป็นอีกเส้นหนึ่ง ส่วนมากคนจะไม่กล้าขึ้น แต่เมื่อกี้นี่รถจักรยานยนต์ก็ขึ้นไปคันหนึ่ง นี่เส้นด้านหน้านี่นะ มาเลี้ยวมาตรงนี้ก็ได้นี่ หรือจะตรงขึ้นไปเลยก็ได้ตรงขึ้นไปโค้งมานะ นี่เป็นถนนขึ้นวัด อีกเส้นหนึ่ง แต่ว่าคนไม่ค่อยนิยมขึ้นเพราะว่าอาจจะเหมือนชันหน่อยแต่มันก็ไม่ชันหรอก แต่คนไม่กล้าจะขึ้นนะ แต่นี่เป็นบริเวณพระลานหิน วันนี้เราจะมา พูดธรรมะเรื่องอะไรบ้างนะวันนี้ นะวันนี้ก็จะมานำธรรมะมาเสนอ นะในเรื่องของ อภิธรรมนะ อภิธรรมก็จะแปลเป็นภาษาไทยนะ แล้วก็ลองเอาไปใช้ลองเบิ่งลองดูเอาไปปฏิบัตินั่นแหละ เอาไปลองทดสอบปฏิบัติลองดูเอาไปทำนะลงมือทำนั่นแหละนะ อภินี้ก็เป็นภาษาบาลีนะธรรมก็เป็นภาษาบาลีเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเขียนเป็นอย่างหนึ่งก็เป็นภาษาสันสกฤตนะ อย่างเช่นอภิออ่างพอสำเภาสระอิอย่างนี้เป็นอภิไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นได้ คือศัพท์ศัพท์นี้มันไม่สามารถที่จะไป พลิกแพลงที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ความหมายมันนะ นะมันเป็นตัวกำกับความ คือมันเป็นตัวกำกับเรื่องนะว่า คือจะไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ความหมายมันอภิแปลว่ายิ่งนั่นแหละถ้าเราแปลตามศัพท์มันนะนะ แต่เวลาเอาไปรวมกับคำว่าธรรมะนะมันจะแปลว่าเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เออก็คือในความหมายของอาตมานะที่อาจจะไม่มีไม่มีในการเรียนนะ แต่เวลานำไปใช้นะมันแปลว่าจะเป็นไปอย่างอื่นไม่ได้นะคำว่าอภินะนะ คือยิ่งใหญ่นั่นแหละ แต่ถ้าแปลแต่ แต่พอมันมามันมาเติมใส่คำว่าธรรมะเข้าไปมันก็เลยแปลไปอย่างนี้ ธรรมะก็คือทอธงมอม้าจุดด้านล่างนะ จุดนี้หิดข้างล่างแล้วก็มอม้าอีกตัวหนึ่งก็เรียกว่าธรรมะ หรือจะเป็นธรรมะอีกแบบหนึ่งก็คือทอธงรอเรือรอเรือมอม้าอันนั้นเป็นภาษาสันสกฤต นะซึ่งธรรมะตัวนี้แปลว่าหน้าที่นะ ก็คือหน้าที่ไม่เปลี่ยนไป หน้าที่อันยิ่งหรือว่าหน้าที่ที่ ไม่เป็นไปอย่างอื่นนะ ก็คือ เวลาแปลอย่างนี้บางทีเราอาจจะงงๆหน่อยนะ อภิแปลว่ายิ่งหรือว่าแปลว่าไม่เป็นไปอย่างอื่นก็หมายความว่า มันเป็นคำที่ตกลงมาแล้วจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ก็คือหน้าที่นะคำว่าหน้าที่ตัวนี้ มันเป็นคำกลางๆนะไม่ได้บอกว่าหน้าที่อะไรหน้าที่ของใคร แล้วก็ทำไมด้วยนะ คำว่าอภิธรรมตัวนี้เราต้องไปศึกษาย้อนหลังไป คือเรื่องของอดีตหรือว่าอดีตชาติอะไรก็ว่าไปประมาณนี้แหละ เราจะรู้จักเราจะเข้าใจว่าอภิธรรมตัวนี้มันแปลว่าหน้าที่ ก็คือ มันเป็นหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละเรื่องนะ แต่ละยุคด้วยมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันเป็นไปเองนะมันมีที่ไปที่มานะ หน้าที่ของพระเอกก็ต้องเป็นพระเอกนะ หน้าที่ของโจรก็ต้องเป็นโจรนะก็ต้องแสดงบทบาทเป็นตัวโจรไป ถึงแม้จะเกิดในวรรณะอะไรก็ตามจะเป็นเศรษฐีเป็นอะไรก็ตาม <laughs> ถ้าเขามีหน้าที่จะเกิดมาเป็นโจรยังไงก็เป็นโจรแหละ ไอ้คนที่จะเป็นพระเอกยังไงก็เป็นพระเอกแหละมันมันเป็นหน้าที่ที่ แต่ว่าหน้าที่ในความหมายแห่งธรรมะก็คือหน้าที่อันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้านะ คืออภิธรรมตัวนี้แปลไปในแนวของพระพุทธเจ้าโดยตรงไม่ได้แปลถึงรวมๆทั้งหมด แต่ถ้าเราเอาไปศึกษาเราก็สามารถจะเอาไปอธิบายบุคคลอื่นก็ได้ที่อยู่บริเวณรอบข้างองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะ แต่นี้เอาเป็นพระพุทธเจ้าเอาเป็นหลักดีกว่า ก็คือเราจะเห็นว่าหน้าที่ของพระพุทธเจ้านั้นมีมาตั้งแต่ชาติปางก่อนตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าชื่อว่าทีปังกรมาเลย ท่านก็มีหน้าที่ที่จะ นำ เวไนยสัตว์นั้นข้ามโอฆะสงสารมาแต่ละภพแต่ละชาติ พระองค์ก็เกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วก็ เพราะมีหน้าที่นั่นแหละในแต่ละชาติของพระองค์จึง ต้องบากบั่นมากต้องเสียสละอะไรประมาณนี้ แล้วก็ส่วนมากก็จะมีความกตัญญูอยู่ทุกภพทุกชาตินะ แต่เราจะเห็นอยู่สังเกตได้ ก็คือมันเป็นหน้าที่นะต้องสร้างบารมีต้องสร้างแบบอย่างมาแต่ละภพแต่ละชาติ บ่จะมาถึงยุคนี้ยุคที่พระองค์ได้เป็น พระพุทธเจ้าทุกๆยุคก็จะเป็นพระโพธิสัตว์อะไรไป เพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ส่วนพระเทวทัตก็มีหน้าที่เหมือนกัน พระเทวทัตก็มีหน้าที่ที่จะต้องตาม คล้ายๆว่าเป็นตรงข้ามกับพระพุทธเจ้าทุกภพทุกชาติเหมือนกันนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการที่พระพุทธเจ้าจะสร้างบารมีได้ก็ต้องมีคนไปคอย ก่อกวนไปคอยทำลายอะไรประมาณนี้เป็นอีกหน้าที่หนึ่งนะ ส่วนพระอรหันต์ที่เกิดมาในยุคของพระพุทธเจ้าที่มีชีวิตอยู่ก็สร้างบารมีกันมาทุกภพทุกชาตินะ ไม่ได้เป็นพระไม่ได้เป็นพระอรหันต์โดยแบบที่ว่า ในในชาติเดียวนะไม่ใช่อย่างนั้นนะเราต้องย้อนไปถึงจะเข้าใจว่า ทุกๆคนที่เกิดมาเป็นพระอรหันต์ในยุคพระพุทธเจ้านะ เคยสร้างบารมีมาร่วมกันหลายภพหลายชาติมาก นะก็เดี๋ยวจะอธิบายเอาพอที่จะมองเห็นได้ถ้าเราเอาไปศึกษาต่ออีกจากอาตมานะ เอาเรื่องพระเวสสันดรนี้ก็ได้นะเราก็จะศึกษากันเป็นประจำอยู่แล้ว เราจะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าของเราพระเวสสันดรนะในชาตินั้นนะ คนที่เกิดมา พร้อมพระเวสสันดรในยุคนั้นนะ ก็เกิดมาในยุคที่เป็นพระพุทธเจ้านี่แหละนะก็คือสร้างบารมีมาเหมือนกัน ไอ้คนที่ สร้างบาปสร้างกรรมนะ ก็เกิดในยุคพระเวสสันดรนั่นแหละเขาก็สร้างบาปสร้างกรรมแต่ชาตินั้นก็มีกลุ่ม กลุ่มที่ตกนรกดินสูบอะไรพวกนี้ก็อยู่ในภพอยู่ในพระเวสสันดรนะก็ตามเป็นตัวโกงมาอยู่เรื่อยนะ ส่วนทางทางพระเอกก็เป็นพระเอกมาตลอดนั่นแหละทุกเรื่องนะ เราก็ต้องคอยสังเกตมันเป็นหน้าที่นะ ก็คือธรรมะหมายถึงหน้าที่ของพระพุทธเจ้านะที่ พระองค์ต้องมา โปรดเวไนยสัตว์ให้ พ้นจากโอฆสงสารแต่ไม่ใช่ว่า พระพุทธเจ้าเกิดมาแล้วหรือว่าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วจะโปรดได้ทุกคนไม่ใช่นะ เพราะว่าเราจะสังเกตได้ยุคยุคพระองค์มีชีวิตอยู่ก็ไม่ใช่ว่าจะโปรดได้ทุกๆคน เพราะว่าเขายังมีหลายศาสนาแล้วก็ ศาสนาอื่นๆเขาก็มีลูกศิษย์ลูกหามีญาติมีโยมมีอะไรศรัทธาเยอะแยะเต็มไปหมดแหละ เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปด้วย แต่แต่แต่อาตมาจะไม่อธิบายตรงนั้นจะอธิบายแค่ แค่ตรงนี้ก็พอแค่พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี่นะ เนี่ยสมณโคดมนี่นะ เราก็ลองเอาไปพิจารณาดูว่าว่าเวลา เอาธรรมะตัวนี้ไปไปใช้มันจะเป็นยังไงนะ อภิธรรมแปลว่า หน้าที่อันยิ่งนะหน้าที่ของพระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่ นะส่วนมากคำคำนี้เป็นคำกำกับความสำหรับพระพุทธเจ้าเท่านั้น แต่เราสามารถพิจารณาบริวารนะไม่ว่าจะเป็นพระอสีติ ไม่ว่าจะเป็นเสนาบดีนะ อัคร เสนาบดีฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาอะไรเราก็ไปศึกษาดูว่า ท่านก็เกิดเกิดพร้อมพระพุทธเจ้ามาหลายภพหลายชาติไม่ได้เกิดมาชาติเดียว ก็สร้างบารมีมาร่วมกันนั่นแหละถึงได้เป็นพระอรหันต์จึงได้เป็นพระ อัครสาวกอะไรประมาณนี้เราเราลองไปศึกษาย้อนหลังดูนะ มันไม่ได้เป็นไปแบบที่ว่าเกิดมาชาตินั้นก็เป็นเลยไม่ใช่ หลายภพหลายชาติมากเป็นกับกับเป็นแสนกับโอ้เยอะแยะเป็นไปหมดแหละ ต้องสร้างบารมีเยอะนะไม่ใช่ว่าจะมานั่งหลับตาภายในปีสองปีแล้วก็จะบรรลุเลยไม่ใช่อย่างนั้น ต้องได้สร้างบารมีพร้อมกับพระพุทธเจ้ามาหลายภพหลายชาตินะ มันไม่ใช่มานั่งคิดเอาเพ้อเอาว่า <laughs> เรารู้ธรรมะรู้แล้วเราจะจะรู้รู้แล้วจะเป็น พระอรหันต์รู้แล้วจะเป็นอะไรอย่างนี้มันมันไม่ได้ไม่ใช่นะ <laughs> มันต้องสร้างบารมีคู่กับพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นบริวาร อย่างอย่างมาเกิดเป็นบริวารเป็นเสนาอมาตย์ในช่วง ยุคที่เกิดเป็นเวสสันดรเนี่ยโอ้ก็เกิดมาในช่วงนั้นก็เยอะแยะเต็มไปหมดนะทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะ เกิดตอนในยุคของพระเวสสันดรต้องมาเป็นเสนาอมาตย์ เห็นไหม มาเป็นช้างก็มีเห็นไหม ฝ่ายพระเทวทัตก็มาเกิดเป็นชูชกนะเห็นไหมเกิดเป็นนางอมิตตาอะไรนะนางจิตจมานานะ เราก็ศึกษาไปอย่างนี้แหละนะเราถึงจะเข้าใจว่ามันมีหน้าที่ของแต่ละองค์ แล้วก็พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปก็มีหน้าที่เหมือนกันแต่แต่ว่าอาตมาจะไม่พูดถึงนะ ในพระพุทธเจ้าองค์ต่อๆไปนะเอาองค์นี้แหละองค์ปัจจุบันนี้ แล้วในโอกาสหน้าเดี๋ยวอาตมาจะมาพูดถึงเรื่อง ประวัติของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นะการกำเนิดเริ่มต้นนะ เราอาจจะอาจจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่า ทุกๆองค์มีภารกิจนะองค์ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่มาเนี่ย มีภารกิจทั้งนั้นเพราะว่า เพราะว่าด้วยเหตุนะ เหตุปัจจัยที่จะต้องทำให้มาเป็นพระเจ้าในแต่ละแต่ละกัปแต่ละภพแต่ละชาติ เพราะว่าถูกพยากรณ์มาตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆชื่อว่าทีบังกรนั่นนะ คือคือได้ถูกพยากรณ์มาแล้วยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะความหมายก็ ต้องบากบั่นมา อะไรประมาณนี้แหละเราก็พิจารณาเอง เพราะนั้นแล้วคำว่าอภิธรรมแปลว่า หน้าที่ยิ่ง หรือว่าหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ที่ไม่สามารถที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นได้นะก็คือ พระองค์มีหน้าที่ที่จะมาเป็นพระเจ้ายังไงก็ต้องมาเป็นพระเจ้านะจะไปเป็นตัวโกงไม่ได้นะ เป็นหน้าที่นะ พระเทวทัตเนี่ยยังไงก็เป็นพระเอกไม่ได้นะต้องเป็นตัวโกงทุกเรื่องนะ อะไรประมาณนี้เราก็ต้องไปสังเกตดูเองนะศึกษาเอานะ แล้วเราก็มาย้อนดูว่าเราเกิดมาตอนนี้เนี่ยเรามีหน้าที่อะไรบ้าง แล้วเราบำเพ็ญตนในหน้าที่นี้ มันจะส่งผลในภพชาติต่อไปอย่างไร ก็คือเราเอาธรรมะตัวนั้นศึกษาพระองค์แล้วเราก็มาศึกษาตัวเรานั่นแหละ ว่าตอนนี้เราทำหน้าที่อะไรและหน้าที่ของเราที่ทำเนี่ยทำได้ดีขนาดไหน ถึงขนาดที่จะบอกว่าเป็นบารมีอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ไหม ไม่ใช่ว่าบารมีมันเกิดจากคนรอบข้างนี่สรรเสริญไม่ใช่งั้นนะ บารมีมันไม่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ เพราะว่า ทางเทวทัตเขาก็มีคนสรรเสริญเหมือนกันนะเยอะแยะเต็มไปหมดนะสมัยพระเทวทัตนะ ทั้งพระราชาทั้งพระทั้งอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะมันก็มีเหมือนกันนั่นแหละ เขาก็สรรเสริญว่าเทวทัตเป็นพุทธเจ้าองค์หนึ่งนะสมัยนั้นนะ แต่ว่า อย่างว่านะมันเป็น หน้าที่เข้ามาอย่างนั้น มันต้องมาเป็นคู่อริกันมันเป็นเรื่องปกติ มันก็ต้องมีขาวก็ต้องมีดำมีดีต้องมีชั่วนะ มีถูกมีผิดอะไรประมาณนี้เพื่อชี้ให้เห็นว่า ฝ่ายนี้ถูกฝ่ายนั้นผิด ดีงามอะไรก็ว่าไป เป็นลักษณะคือเกิดมาตามหน้าที่นั่นแหละนะที่จะต้องมาแสดง เหมือนกับเราทุกวันนี้เราก็สังเกตดูตัวเราว่าเราเกิดมาเราแสดงบทบาทอะไร อ่าบางทีเราก็ไปสร้างความเดือดร้อนกับคนอื่นอย่างนี้ เราก็จะเตือนตัวเองได้ว่าอ้าว เราเกิดมาชาตินี้เราไปสร้างความเดือดร้อนคนอื่นนะแล้วชาติต่อไปจะเป็นยังไง อะไรประมาณนี้หรือเราเกิดมาเป็น ฝ่ายดีเหมือนกับพระเวสสันดรเนี่ยเหมือนกับเสนาอำมาตย์ของเวสสันดร อะไรก็ว่าไปนะ คนที่ไม่ดียังไงก็ไม่ดีนะเราก็ลองศึกษาในเรื่องของพระเวสสันดรดูก็ได้นะ เพราะว่าขนาดพระเวสสันดรตั้งแต่เกิดมาก็ให้ทานนะเราไปลองไปสังเกตดูย้อนหลังนะ ให้ทานจนโตมาจนมีภรรยามีบุตรแล้วเนี่ยก็ยังให้ทานอยู่ นะคนเดือดร้อนมาก็มาขอทานท่านก็ให้นะช่วยเหลืออยู่ทุกๆคนนะ พอแต่ท่านได้มอบช้างตัวหนึ่งของท่านเองนะช้างนั่นก็เป็นช้างท่านเองนะ ไอ้พวกที่มาขอทานเนี่ยก็มาก่อม็อบมาจะฆ่าท่านนะ มาไล่หนีออกจากบ้านจากเมืองนะแล้วก็จะจะเข็นจะฆ่าเห็นไหม ขนาดไอ้พวกที่ <laughs> เดือดร้อนนะมาขอความช่วยเหลือจากพระเวสสันดรก็ยัง ก็ยังจะฆ่าท่านได้นะไม่ได้สำนึกถึงคุณงามความดีอะไรเลยนะ นั่นเห็นไหมมันก็เป็นหน้าที่อย่างนั้นแหละสุดท้ายท่านก็ได้เดินเข้าปงเข้าป่าไป ขนาดไปเชิญกลับมาเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองเนี่ยตกลงมาเนี่ยเจ็ด วันเจ็ดคืนเนี่ยท่านก็ยังให้ทานอีกนะนะ <laughs> คนเนี่ยมันมันไม่สิ้นสุดนะ ความโลภของมนุษย์เนี่ยนะ คือขออย่างนั้นแหละขอไม่ไม่จบไม่สิ้นนะ ขนาดเงินทองตกเพชรนินจินดาตกลงมาเนี่ยในสนามหลวงของ วังนะ ยังคนก็คนก็ยังมาขอทานอยู่ไม่ไม่ ทุกวันนะนะ อะไรประมาณนี้แหละก็เป็นลักษณะนั้นแหละ อันนั้นเราก็ไปศึกษาลองดูว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงมันมีหน้าที่อยู่ อันนี้ก็แปลไปอย่างนี้บางบางท่านบางทีอาจจะ อันนี้นะก็ก็คือจะไม่เหมือนกับครูอาจารย์ท่านอื่นเพราะว่าท่านจะแปลทับศัพท์นะ ท่านจะบอกว่าอภิธรรมก็คืออภิธรรมนั่นแหละ <laughs> ก็จะบอกว่าเป็นธรรมของพระพุทธเจ้าที่อันยิ่งอะไรก็จะว่าไปอย่างนี้นะเป็นคำทับศัพท์ แต่อาตมามาแปลเป็นภาษาไทยนะให้ฟัง ว่าภาษาไทยเวลานำมาใช้นะมันแปลว่าหน้าที่อันยิ่ง หรือว่าหน้าที่ที่ ยิ่งใหญ่ไม่สามารถจะเป็นอย่างอื่นได้ อันนี้ก็ ก็ลองเอาไปพิจารณาดู อันนี้เป็นจะเป็นแนวศึกษานะเป็นแนวพิจารณา นะแล้วก็สำรวจดูตรวจตาดูตัวเองนะเป็นจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ว่าเราสร้างบารมีอะไรนะในในทางที่เหมือนกับพระพุทธเจ้าแต่ละชาติหรือไม่หรือ อที่เป็นบริวารของพระองค์นะเราได้บำเพ็ญ บารมีขนาดไหนอย่างไรนะเราก็มาศึกษาดูตัวเองนะ เพราะนั้นวันนี้ก็มีธรรมะมานำเสนอเพียงเท่านี้ก็คือในเรื่องของพระอภิธรรมนะ แต่คำว่าพระนี่ไม่มีนะสมัยก่อนเรามาติดปากในประเทศไทยว่าคำว่าพระพระพระอะไรประมาณนี้ถ้าลบออกได้ก็น่าจะดีนะคำว่าพระ มันไม่มีนะมีแต่อภิธรรมไปเลย นะ เป็นคำ สอนด้วยที่เป็นกับกับหน้าที่ของธรรมะนะก็คือหน้าที่ของ จิตก็มีนะ มันไม่ใช่หน้าที่เฉพาะรูปนามพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะมีหน้าที่ของจิต หน้าที่ของอะไรเราก็ไปศึกษาเอานะในเรื่องของจิตในเรื่องของ ราคะในเรื่องของกิเลสทั้งหลายมันเป็นหน้าที่ของมันอยู่นะ นะส่วนเราก็มีหน้าที่ที่จะกำจัดอะไรเราก็ว่าไปมันก็มีสองฝั่งสองฝ่ายอย่างนี้แหละ อยู่ในจิตในใจของเราล่ะเราก็ค่อยสังเกตดูนะ หน้าที่ตาหน้าที่หูหน้าที่กายหน้าที่ว่าปากหน้าที่แขนขาอะไรก็ว่าไป ก็เอาไปอธิบายลักษณะนี้ต่อๆไปคืออาตมาจะไม่อธิบายทั้งหมด เพียงแต่ว่าเอาคำคำว่าหน้าที่เนี่ยไปกำกับใช้ หน้าที่อันยิ่งนะ เราก็จะได้รู้ตัวตนของเราว่าเราเกิดมาชาตินี้เราเกิดมาจะทำอะไร เรามีหน้าที่อะไรที่เกิดมาตอนนี้มาในชาตินี้นะเราจะสร้างอะไรจะทำอะไร หรือเพียงแค่ทำมาหากิน สร้างครอบสร้างครัวแล้วก็ตายไปเท่านั้นหรือเรามีหน้าที่อื่นๆอยู่นะ อย่างน้อยๆก็เป็นแบบอย่างให้กับสังคมให้กับลูกหลานอะไรก็ว่าไปนะ ก็จะเป็นหน้าที่ที่ดีที่งามการพูดการทำการคิด ก็เป็นหน้าที่อย่างหนึ่งเป็นแบบอย่างนั่นแหละนะจะส่งผลไปถึงในชาติต่อๆไป เอาวันนี้ก็สมควรเจเวลานะในโอกาสต่อไปเดี๋ยวอาตมาภาพจะ นำเอาเรื่องของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ตั้งแต่ชาติแรกๆนะ มามาเล่าให้เราฟังบางครั้งบางทีญาติโยมอาจจะไม่เคยได้ยินประวัตินี้มาก่อน แต่ก็จะเล่าเริ่มต้นไปตั้งแต่พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ มาเจอกันครั้งแรกนะเพราะเหตุใดอะไรยังไงก็ ในโอกาสหลังนั่นแหละในวันนี้ก็พูดเรื่องอภิธรรมในแนวของอาตมานะ ถ้าหากว่าพูดผิดพลาดไปก็ขออโหสิกรรม แด่พระครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยนะ ได้โปรด ได้โปรด งดโทษให้แก่กับผมด้วยก็แล้วกัน เพราะว่าก็พูดไป อาจจะอธิบายไม่ละเอียดแต่เราก็ไปศึกษาเอาเองนะ ในท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่าน สาธุชนขอเจริญพร